โอ้ไม่รู้อะไรไปแล้ว
เหมือนกัน
แต่นี้มั่นใจ
เอามามั่นใจแล้วก็ต้องมา ชิมขนาดนี้แล้วต้องได้แล้ว
อย่างน้อยได้หนึ่งคะแนนน่ะนี่มั่นใจ
กดครับแล้วมั่นใจกด ถูกหนึ่งข้อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่และผู้ปกครองนะจ๊ะ
สวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกแล้วกับครอบครัวตัวยุ่งนะครับ วันนี้เราจะชิมนมเปรี้ยวนะ เป็นแฟนพันธุ์แท้นมเปรี้ยวกันเลยทีเดียวนะ ชิมแล้วให้ทายนะครับว่ายี่ห้อไหนนะโดยการจับวางเรียงไปเหมือนเดิมนะ รอบที่แล้วผู้ชมทางบ้านบอกโหสุดมากเลยเอาน้ำเปล่ามาชิมกัน รอบนี้นมเปรี้ยวนะโอเคเดี๋ยวผมเริ่มเลยวันนี้ผมเริ่มคนแรกเลยอ่ะเดี๋ยวน้องออสสลับหน่อยมาชิมกันเลยอ่ะรสชาติที่คุ้นเคย ไป
เป็นไงเป็นรสชาติมัน
และตัวบาซิลัสเต็มเต็ม มีแล้วอะไรมีอะไรบ้างวะจุลินทรีย์
จุลินทรีย์ 8,000 ล้านตัว
ไอ้มันเหมือนกันมาก เดี๋ยวนะ
เหมือนกันนะบ่าว
จะวางเลยหรือเปล่า
เฮ้ยว่าคุณเคยว่ะอันนี้คุ้น คุ้นรสชาติคุ้น
ข้ามเลยนะชิมข้าม
อะไรวะ
ไม่คุ้นเลย มันเป็นยังไงรสชาติ
มันยังไงวะ
มันก็นมเหมือนกันนั่นแหละ
เออมันมีเปรี้ยวมีไม่เปรี้ยว
แม่งเปรี้ยวทุกอันนะ ประเด็นคือแม่งเปรี้ยวทุกอัน
ต้องเปรี้ยวอยู่แล้วแบคทีเรีย
เฮ้ยอันไหน
โคตรคล้ายกันเลย
อ่ะ อันนี้แล้วปะ ยังไม่รู้เลยเนี่ย
เปรี้ยวแล้วก็มีกลิ่นหอม ไม้
หอมหอมไม่รู้
เดี๋ยว ตอนนี้จุลินทรีย์กูตีกันในหัว
ชิมทีเดียว
มีน้ำตาลไม่มีน้ำตาล
ตอนนี้เขามั่นใจได้สองอันนะครับ
โอ้โหแม่งเอ้ยมั่วไปเลยอ่ะ หืม นี่ขออีกทีวะอันเนี้ย
ไม่เอาไม่มั่นใจ
อ่ะเอาแม่งนี่แหละอ่ะ
โอเค
เฮ้ยตรงไหนถูกเยอะอยู่
ถูกสามครับ
โอ้ ไม่รู้ถูกสามไอ้ เดี๋ยวเอาไปคนสุดท้ายอ่ะมาเอามาปังมาเลยมา
อันนี้คืออะไร
โอ้โหทำไมดึงอย่างนั้นน่ะ
จะจับมันได้ดีไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
จับได้ดีไหม
เดี๋ยวให้ตั้มจับไปมาเออเอาอันนั้นแหละมา
เอาไปนี่
ดูด พอ อันไหน โอเคอ่ะ ดูน้องมาปังนะครับทุกคน
ตัวตึงนะครับตัวตึง
กินทุกวันจำได้ไหม โอ้โห
แม่นเป๊ะ
แม่งเป๊ะเลยทุกวัน ถ้าเป๊ะถูกหมดนี้สุดยอด
นี่
สุดยอดเลยนะถ้าถูกหมดเนี่ยแสดงว่า
อันนี้ไม่มีบอกนะทุกคน
เจ๋งอ่ะ
เดี๋ยวน้องตั้งชนะน้าตั้มได้ก็พอแล้วใช่ไหม
แน่นอนสุดท้ายอัพไปวางเลย
สลับไหมสลับไหมเอาตามนี้นะ
เดี๋ยว
มีเดี๋ยวเดี๋ยวด้วย มีเดี๋ยวเดี๋ยวด้วยเอายังไง
โอ้โห
โอ้โหเอายังไงเร็วๆ โอ้เอาลงไปลงไปเดี๋ยวนับหนึ่งนับสองนับสามถูกสาม
มาครับผม
อ่ะ ตาน้องตีครับตาน้องตีโอ้คอยวุ่นวายหน่อยนึงนะ
เอาไปดูเลยจะไปดู
ไม่เป็นไรฮะมีเด็กก็อย่างนี้แหละวุ่นวายนิดนึง อันนี้ดูดจนหมดขวดเลยฮะ
หมดแล้ว
ดูดจนหมดเลยเหรอ
ดูดเกือบหมดขวดอ่ะ อ้าว
ไปแล้ว
ขออีกรอบนึงไม่ชัวร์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 
ยังไม่ชัวร์
มันโดนยัง
โดนแล้วเอาแย่ลงไป
ว่าใช่อะ
ใช่แล้ว เฮ้ยมันกินทุกวัน น้องตีว่ายังไง
เอาอันนี้ก่อน
เฮ้ยโถโหเสียบก็ไม่รอเลยอ้าว เสียบดูข้างแก้วดูลมเปล่าอ่ะ
ดูดลม
กินตั้งแต่เล็กจนโต
อันนี้ดีกว่า
เอา
อันเนี้ย
อย่าไปอมตรงนั้น มา เร็วเร็วเร็ว
เอาเลย
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดูนะตั้มเขาพูดชำนาญการเรื่องนม
อันนี้พวกเนี้ยเราไม่เคยกินเลยนะ
อ๋อแล้ว
ไม่เคยกินเหมือนกัน
อันนี้
เคยกินแต่ยาคู
อ่ะมาวัดใจไปแล้วพี่น้อง
กดกิ้งเฮ้ย
ทุกหนึ่งแน่
ถูกสองครับ
ยังดี
เอาหลบหลบหลบเอามาใครมา
หัวเราะเขา
อย่าหัวเราะเดี๋ยวคอยดูนะว่าพี่ต้อมเขาจะถูกไหม ผู้ชำนาญการด้านนม
หัวเราะที่หลังดังกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แซ่บ
นี่ ไม่รู้รสชาติไปก่อน
โอ้ยตามท
โอ้ย อันนี้ 100%
อุ้ย100 เปอร์เลยนะ
100 เปอร์เลยนะไม่ใช่ 99.99 นะ
นี่
โอเคโอเค
กินบ่อยใช่ไหม
แย่งลูกกินนะ
อ๋อแย่งลูกกินเอง
เฮ้ยทำแล้วทำไมเหมือนกันหมด
เดี๋ยวอ่ะ
อันนี้ไม่มีน้ำตาลอ่ะ
ไม่มีน้ำตาลนะ
เซียนจริง
เอาอันนี้ดูข้างแก้ว <laughs> ลงไปอีก
โอ้ไม่รู้อะไรไปแล้ว
เหมือน
เหมือน
จะเซียน
แต่อันนี้มั่นใจ
เอามามั่นใจแล้วก็ต้องมาชิมขนาดนี้แล้วต้องได้แล้ว
ไปอยู่บ่อยป่ะ
ไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนเลยนะ
หลอดหยด
อ่ะซุ่มเดา
เดาแล้ว
ก็ถูกบนนี้ก็สุดยอดอะ
น้องตีหลบครับน้องตีหลบ
อย่างน้อยได้หนึ่งคะแนนน่ะนี่มั่นใจ
กดครับแล้วมั่นใจกด ถูกหนึ่งข้อ
ว่าแต่คนอื่น
มั่นใจนี่
ว่าแต่คนอื่น
อ่ะ ตามอุ้มมาปังหน่อยอุ้มมาปังหน่อย
นี่เสียงที่แท้จริง
ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
อย่าเพิ่งก่อนขอโทษนะยืดหลอดหน่อยเอาไปเลยฮะ
เพราะไม่เคยกินแต่ น้ำต้มข้าว
อ๋อรอบที่แล้วก็กินน้ำบาดาล <laughs> มีคนมาคอมเมนต์ว่ากินน้ำบาดาลรอดมาได้ยังไงนะรอบนี้กินน้ำต้มข้าวนะ
ดูรูสองมันด้วยนะรูแรกไม่ดู
ไม่รู้รูแรกไม่ดูด
อันเนี้ยใช่เลย
ทำเซียนเหมือนเรียนมาอีกแล้ว ทำเซียนเหมือนเรียนมาถ้าผิดนะเฮ้ย
ของแน่
เดี๋ยวโอ้โหดูดข้างขวดอีกแล้ว อ้าว
คุ้นเลย
คุ้นเลยทำไมรสชาติมันแบบเฮ้ยอะไรวะ
อย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ยตัวนี้ดีกว่า
อะไรเอ้า
ว่าแล้ว
ยิ่งมั่นใจอยู่เลย
อ๋อมั่นใจ
ชิมอันอื่นนะชิมอันอื่นก่อนชิมอันอื่นก่อน ชิมอันนี้ก่อนเสียบหลอดมา
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยมีอุ้ยด้วย
อุ้ยถูกไหมเนาะ
ผู้ชมดูเอาแล้วกันนะ เอาไปทำเล่นที่บ้านได้นะครับไปทำเล่นกับลูกกับหลานได้นะครับเชื่อมสัมพันธ์ในครอบครัวได้นะครับผู้ชม
สัมพันธ์จริงๆใช่ไหม
สัมพันธ์ขาดนะ อาม่าอากงอ่ะอีเรียกมาเล่นให้หมดเลยฮะ ใครจะเก่งกว่ากัน
มันเปรี้ยวๆมันๆ
เอามันก็เปรี้ยวๆมันๆทุกอัน
แล้ว
มันเปรี้ยวมัน
เปรี้ยวมัน
โอ้ย
อันนี้ออกแนวมั่ว
อันสุดท้ายไม่ต้องกินหรอก
เฮ้ยมีคนมาคอมเมนต์ด้วยนะบอกว่าให้เอามะม่วงแต่ละชนิดมากินหน่อยโอ้โหแล้วจะแยกกันถูกไหมเนี่ย ประเด็นคือไปหามะม่วงที่ไหนก่อน เดี๋ยวให้พี่ตั้มไปหาดูให้นะมะม่วงแก้วมะม่วงมันมะม่วงอกล่องมะม่วงเปรี้ยวมะม่วงฝรั่ง
สรุปนี่เลยครับ
มั่นใจ
ขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่ตอบไม่ถูก
ถูกสอง
เยอะเลยตามมา
เฮ้ยแซงอ่ะแซงอ่ะ โอเคโอเคอ่ะมาดูที่น้องอ๊อนะครับคนสุดท้ายนะครับว่าจะกวาดได้หมดไหมนะอ้าวมาเริ่มน้องอ๊อเริ่ม ลงไปอีกครับ มันไม่ถึง
ไอ้หวานอันนี้หวาน
โอ้โหแลคโตบาซิลัสแลคโตบาซิลัสเต็ม
นี่
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
คิดแบบมีหลักการ
คิดว่ามีหลักการ
สุดยอด
เป็นไงหวานเหมือนเดิม มีจุลินทรีย์ด้วย
ใกล้ๆกันนะมันจะจืดกว่านิดนึงอะไรวะ
มีพรีไบโอติกด้วยมันจืดจริงเหรอวะ สปอนเซอร์เข้าหน่อยนะฮะผมจะได้เอามาเล่นเกมนะสปอนเซอร์อะ เฮ้ยถ้าเขาส่งเบียร์มาให้เราทำไงวะ มันจะทายถูกกันไหมวะ
ไม่เหลือ
อันนี้อะไรอ่ะ อะไรวะ
ดูนะผู้ชมมาไปเล่นเองได้นะที่บ้านเล่นกับลูกๆได้นะครับเล่นกับครอบครัวได้นะเชื่อมสัมพันธ์ในครอบครัวนะ เพราะว่าครอบครัวคืออะไร ออกกินก่อนแล้วไม่ตอบคำถามเลย
ครอบครัว
เพิ่ม
อันนี้ไม่คุ้นนะจ๊ะ
เฮ้ยใช่เหรอวะ
เอ้ย เฮ้ยน้องหัว
อุ้ย
เฮ้ย
มันดวงเลยพี่
อันนี้วัดดวงวัดดวงใช่ไหม
วัดดวงใช่
พี่อย่าไปกลัวพี่เราต้องฝึกขังไว้
ไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้าลงไป เอ้า
ถูก3ครับ นะ มาดูเฉลยนะน้องออสลับกันแค่อันนี้แค่นั้นเองครับเนี่ยถ้าอย่างนี้ก็ถูกหมดนะทุกคนโอ้โห สรุปว่าได้3คะแนนเหมือนกันมีใครได้3คะแนนบ้าง3คะแนนใคร น้องตีได้กี่คะแนน
สอง
2เพราะวันได้2ได้ประมาณได้เท่าไหร่3ใครได้คะแนนน้อยสุดครับผู้ชม
แล้วหัวเราะคนอื่นเขาด้วยนะ
แล้วบอกว่าเก่งนะฮะแยกลูกกินประจำจะตอบถูกได้แค่หนึ่งนะถ้าอยากให้เราชิมอะไรแล้วมาทายอีกนะคอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เป็นผลไม้เป็นอะไรก็ได้เดี๋ยวเราหามาแล้วมาเล่นเกมกันนะครับวันนี้ลากันไป EP นี้ครับทุกคนบ๊ายบาย
ครอบครัวตัวยุ่ง